สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันนี้วันเข้าพรรษาเป็นวันหยุด วันนี้เรานำไม้โกสนมาโชว์ให้ผู้ที่หยุดงานนะคะ อยู่กับบ้านพักผ่อนหรือไปเที่ยว ไม้โกสนวันนี้มีแต่ไซส์พุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีก็สวยๆนะคะ มาในราคา สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ จัดส่งฟรี ฟรียกกระถางกันไปเลยนะคะ แล้วก็มีเก็บปลายทางด้วย เริ่มต้นกระถางแรกนะคะ ไม่มีชื่อค่ะ ไม่มีนาม เป็นไม้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนตั้งชื่อนะคะ เป็นไม้ที่ไม่มีจำนวนด้วยค่ะ น้องคือลูกไม้นั่นเองค่ะ ลูกไม้กระถางนี้เป็นพุ่มหลายๆช่อเลยนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียว กัดสีสวยสีชมพูนะคะ ฟอร์มเขาดีมาก สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ลูกไม้ค่ะ หากใครต้องการก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะโทรก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ แนะนำกระถางต่อไปนะคะ กระถางต่อไปไซส์พุ่มใหญ่ๆอีกเช่นกันนะคะ มีชื่อว่าราศีเมษ ราศีเมษจะมีทั้งแบบพุ่มแบบนี้แล้วก็แบบเดี่ยว พุ่มใหญ่ๆแบบนี้รับกันไปเลยค่ะ เพียงแค่ สองร้อยหกสิบ บาทส่งฟรีค่ะ ราศีเมษนะคะ รับกระถางไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ กระถางที่สามนะคะ ลำดับที่สามก็คือดาราจักรค่ะ ดาราจักรสวยสวย ใบจากโคนจรดปลายนะคะ สีสันน้องสวยงามมากเลย ดาราจักรค่ะ ความสูงของน้องนี่เกือบแปดสิบเซนเลยนะคะ วันนี้นำทั้งไม้พุ่ม พุ่มใหญ่ๆ แล้วก็ไม้ที่มีส่วนสูงที่สูงๆนะคะ มานำเสนอกันในราคา สองร้อยหกสิบ บาท ดาราจักรค่ะ ใครต้องการรับก็แจ้งมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะ แต่มาในรูปแบบของสีเหลืองใบยาวบิดเกลียวนะคะ ลูกไม้กระถางที่สอง สองร้อยหกสิบ บาทเช่นกันค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียว ใหญ่มากค่ะ พุ่มใหญ่ เปลี่ยนกระถางลงไซส์ ไซส์ใหม่นี่ใหญ่มากค่ะ จะทำให้น้องขึ้นเลย ใหญ่มากเลยค่ะ ลูกไม้กระถางที่สองค่ะ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ต้นต่อมาเป็นหัวใจทศกัณฐ์ค่ะ กัดสีแดงๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ หัวใจทศกัณฐ์นะคะ นี่หลายยอดหลายช่อเลยทีเดียว สวยงามมากค่ะ หัวใจทศกัณฐ์ค่ะ สองร้อยหกสิบ บาทเช่นกันค่ะ ไม้แต่ละพุ่มนี่คือไซส์พุ่มแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบกิ่งเดียวๆ กิ่งสองกิ่งนะคะ แต่ว่าเป็นหลายๆกิ่งเลยนะคะ อันนี้เป็นโกสนที่หายากอยู่นะคะ โกสนด่างนอก เขาใบเขาก็จะด่างๆแบบนี้นะคะ สไตล์ด่างๆแบบนี้ โกสนด่างนอก ไม่ค่อยมีจำนวนค่ะ หายากแล้ว ราคา สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ ต้นโกสนด่างนอกนะคะ นำไปเลี้ยงต่อได้เลยค่ะ สวยงามค่ะ ไม่พออีกแล้ว
ปิดท้ายแล้วกัน <laughs> ปิดท้าย
แล้วก็อันนี้นะคะ ราศีกรกฎค่ะ ตรงกับราศีเกิดของใครก็นำไปได้เลยนะคะ ราศีกรกฎ สองร้อยหกสิบ บาทค่ะ กัดสีส้มๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยทีเดียว ปิดท้ายอันนี้ดีกว่าค่ะ ปิดท้ายที่ มณีนาคราชนะคะ
โอ้
สองร้อยหกสิบ บาทถือว่าคุ้มมากนะคะเนี่ย สูงเกือบเมตรเลยทีเดียว แล้วก็พุ่มใหญ่มาก
หลายช่อ
กำลังแตกช่อเล็กๆเต็มเลยนะคะ แซมเต็มเลย เพราะว่าความเจริญเติบโตสมบูรณ์ของเขานั่นเองนะคะ ทั้งสีแล้วก็ฟอร์ม สนใจก็ทักแชทมาได้เลยค่ะ หรือจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ ค่ะ มณีนาคราชจากลากันไปด้วยต้นนี้นะคะ มณีนาคราชค่ะ ใหญ่มากจริงๆ <laughs> ใหญ่มากเลย สวัสดีค่ะ